สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมานำเสนอข้อคิดจากหนังสือ พลังแห่งการไม่ใส่ใจ เขียนโดยจิตแพทย์โทนี่ค่ะ หนังสือพลังแห่งการไม่ใส่ใจเล่มนี้ เป็นคู่มือในการขจัดความกังวล และช่วยลดอาการคิดมากลง ทำให้เลิกใส่ใจไปในที่สุด เปลี่ยนเป็นพลังแห่งการไม่ใส่ใจ เปลี่ยนจากความคิดมาก มาให้ความสำคัญกับตัวเอง แล้วใช้ชีวิตให้มีความสุขกันเถอะ หากเราไม่หาวิธีรับมือสักอย่าง ก็จะคิดมาก จนอึดอัด ไม่เว้นแต่ละวัน ความคิดมากนั้นมีตั้งแต่เรื่องใหญ่ๆ อาทิ ความสัมพันธ์ งานเงิน และสุขภาพ จนถึงเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวัน ทำไมพวกสัตว์ต่างๆ อย่างหมา แมว หรือนกตัวเล็กๆ ดูมีความสุขและสนุกในแต่ละวัน เพราะพวกมันมีเรื่องให้คิดน้อย ความคิดมากจะนำมาซึ่งความไม่สบายใจ และนำพาปัญหาต่างๆ มาสู่ตัวคุณในที่สุด ในขณะที่การไม่ใส่ใจบ้างก็ได้ กลับทำให้ชีวิตของเราสงบสุขขึ้น เวลาที่คนเราคิดมากกับปัญหาต่างๆ จะก่อให้เกิดความเครียด สั่งสมรูปแบบหนึ่ง ทำให้เกิดการนอนหลับไม่เพียงพอ กินอาหารไม่เพียงพอ เกิดความเหนื่อยล้าทางร่างกาย จนเกิดปัญหาด้านความสัมพันธ์กับคนอื่นๆด้วย และนี่ก็คือ 9 ข้อคิดจากหนังสือพลังแห่งการไม่ใส่ใจ ข้อ 1 ถูกเกลียดบ้างก็ได้ คนชอบเป็นร้อย คนเกลียดเป็นล้าน ในชีวิตนี้ไม่มีใครไม่ถูกเกลียด เพราะคนเราล้วนมีค่านิยมที่แตกต่างกันไป เปิดวิสัยทัศน์ให้กว้างไว้ แล้วคุณจะคุ้นชินกับการถูกเกลียด เพราะไม่ว่าจะเป็นคนวิเศษวิโสมาจากไหน ก็ย่อมต้องถูกใครสักคนเกลียดด้วยกันทั้งนั้น ข้อ 2 เก็บคำพูดของคนอื่นไว้ใช้อ้างอิง คำพูดไม่ใช่สิ่งที่มาจากใจเพียงอย่างเดียว แต่ยังสะท้อนจุดยืนอยู่ตรงหน้าของผู้พูดอีกด้วย เราจึงควรฟังเมื่อรู้สึกว่าจำเป็น หรือฟังคำพูดคนอื่นไว้เพื่อใช้อ้างอิง ก็คือตีความไปตามอักษร แต่ไม่เก็บมาคิดจริงจัง ข้อ 3 สงสัยให้ถาม อย่ารอให้ถึงจังหวะที่เหมาะสมแล้วค่อยถาม เพราะยิ่งปล่อยให้ผ่านไปนานเท่าไหร่ กลับยิ่งยากขึ้นเท่านั้น หากคาใจเรื่องอะไรก็ถามออกไปเลย แบบนั้นจะสบายใจเราที่สุด ข้อ 4 อยู่ให้ห่างจากคนที่ชอบคาดหวัง คนที่ชอบคาดหวัง คนเหล่านี้จะคาดหวังคุณในหลายๆ เรื่อง ให้ทำตามตัวเอง และใช้มันในการกดดัน แม้ว่าเขาจะไม่ได้มีเจตนาร้ายก็ตาม แต่พอไม่เป็นดังที่หวัง ก็โยนคำพูดแย่ๆใส่ ถ้าเราทำตามความคาดหวังของคนอื่น คนที่ทุกข์ทรมานที่สุดก็คือตัวเราเอง เพราะความคาดหวังที่เกิดจากคนอื่น มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ ข้อ 5 ยอมแพ้บ้างก็ดี คนที่ใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ มักจะยอมแพ้เก่ง เพราะการยอมแพ้ในสิ่งที่ไม่จำเป็น ถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะเราจะได้ใช้พลังงานและเวลาอันจำกัดของตัวเองไปกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ ข้อ 6 เคารพความตั้งใจของตัวเอง การเคารพความตั้งใจของตัวเองไม่ใช่การเอาแต่ใจ แต่คือการทำตามใจตัวเอง โดยไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น หากคุณให้ความสำคัญกับตัวเอง การใช้ชีวิตของคุณก็จะมุ่งสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้น และสามารถใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะเป็นได้ ข้อ 7 อย่าโกหกความรู้สึกของตัวเอง คนที่ใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจจะไม่โกหกความรู้สึกของตัวเอง ขอให้คุณลองฟังเสียงหัวใจของตัวเองก่อน แล้วค่อยรับมือกับสิ่งต่างๆ ด้วยวิธีที่จะไม่ปฏิเสธ แต่เป็นการยอมรับความรู้สึกนั้นแทน ข้อ 8 เราไม่ได้คิดมากคนเดียว คนที่ชอบคิดมาก มีแนวโน้มจะคิดมากขึ้นเรื่อยๆ และค่อยๆ ตกเข้าไปในกรงจักรแห่งความคิดลบ ไม่ว่าใครต่างก็คิดเรื่องอะไรสักอย่างด้วยกันทั้งนั้น และคุณไม่ได้คิดมากจนลำบากอยู่คนเดียว เพียงแต่จุดคิดมากของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ข้อ 9 รักตัวเองแบบมีประสิทธิภาพ การรักตัวเองอย่างแท้จริง คือการยอมรับว่าเรามีดีในแบบที่เราเป็น และไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนรอบข้าง ไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดหรือตัดสินเรายังไง เราแค่ใช้ชีวิตไปตามจังหวะของตัวเอง แล้วความรักตัวเองจะค่อยๆเติบโตขึ้นทีละน้อยจากจุดนั้น ขอบคุณข้อมูลจากเพจ C1 ประชาชื่น ขอบคุณค่ะ